Audio Jungle.
วันนี้เราจะพามาดูลูกยิงจักรยานอากาศ ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว เขาทำกันไปได้ยังไง ลูกแรกเราจะพามาดูจังหวะของสลาตัน จังหวะแรกพักอกก่อนที่จะยกบอลหนีคู่ต่อสู้อีกครั้ง ตามไปด้วยกระโดดยิงแบบจักรยานอากาศ ลูกพุ่งแรงเสียบเข้าเสาประตูไปอย่างสวยงาม เรียกได้ว่าตาค้างกันทั้งสนามเลย ลูกต่อมาเป็นลูกยิงสุดสวยของ ซี อาร์ เซเว่น โดยเพื่อนตัดหยอดๆเข้ามาจากข้างสนาม โรนัลโดว่างอยู่คนเดียวก็เลยกระโดดยิงแบบจักรยานอากาศ ลูกพุ่งแรงเสียบเข้ามุมประตูไปอย่างสวยงาม เรียกได้ว่าบุฟฟอนก็ได้แต่ใช้สายตาเซฟในจังหวะนี้กันเลย ลูกสุดท้ายเป็นลูกยิงสุดสวยของอเลฮันโด กลานาโช เป็นจังหวะที่ดาโลเปิดบอลจากข้างสนามเข้ามา กลานาโชก็เทคตัวขึ้นไปหวดลูกยิงกลางอากาศแบบเต็มข้อ ลูกเสียบมุมเข้าประตูไปอย่างสวยงาม โดยลูกยิงลูกนี้ถูกยกเปรียบเทียบกับลูกยิงระดับตำนานของเวย์น รูนี่กันเลย อี พี หน้าเราจะคัดลูกสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เยอะๆด้วยนะครับ